สวัสดีค่ะ พบกับแม่เพลินนะคะ ในช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดกัน ตลาดนัดที่เราจะไปก็คือ ตลาดนัดชุมแสงอำเภอวังจันทร์นะคะ เราจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดไป go go พร้อมนะจ๊ะวันนี้เป็นตลาดนัดใหญ่นะคะ
จัง
เป็นตลาดนัดวันศุกร์เราก็เลยจะลองไปถ่ายดูนะคะ โอเค ไปเลย อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลงนะคะ บ้านเราโอเคถึงแล้วนะคะนี่คือตลาด
เราได้จอดเลยเปล่าโอ้ยได้จริงๆอ่ะ
โน ได้ไหนอะ
นี่ไง เส้นได้บางภูเขาเอาไม่ได้
รถเครื่อง <laughs> ป่ะนี่นะคะคือตลาดนี่ ที่เรามาประจำนี่เซเว่นของเรานะคะเรามาประจำเอามา
เซเว่นของเรา
ช่วยเขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟตลอดนี่นะคะ ตลาดที่เราจะมาเดินเนี่ยเราหาที่จอดรถก่อน นี่ผู้คนก็เยอะ นี่นะคะ ตลาด นี่มีหลายซอย รถจอดข้างถนนเยอะเพราะว่าคนเข้ามาตลาด ตลาดนัดชุมแสง เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน นี่ก็อีกฟากหนึ่ง ตลาดเป็นตลาดใหญ่ที่สุดนะคะใน ชุมแสงของเรา เราจะมาดูว่าที่ตลาดบ้านเรามีอะไรขายบ้างน่ากินบ้าง นี่ เราก็ถึงตลาดแล้วนะคะ ก็ใส่แมสนะทุกคน ถึงตลาดแล้วใส่แมสโอเค ไม่รู้จะกล้าพูดหรือเปล่าอาย
สบู่ก้อนละ10 บาทผงซักฟอกฝอยขัดหม้อสก๊อตไบรท์เขียว ยางถูตัว แปรงล้างขวดนม แปรงล้างห้องน้ำ
แป้งไหน
น้ำยาล้างจานขวดละ10
เนี่ยปลา
บาท
ปิ้ง
น้ำยาปรับผ้านุ่ม คิดมีค่า
นี่หมักทัน
ฟองน้ำชุดละ10 บาท ไม้แขวนเสื้อเด็ก
20 บาท
ไม้แขวนเสื้อคนโต
โอ้ยรู้สึกอาย
แผงละ10 บาท ยาง3เส้น
<laughs> ขายตลาดกล้องค่ะ
ก็อย่าประมาทนะฮะแวะมาดูกันได้นะครับ
มีดอกไม้
One more time one more time นะฮะ Special for you เลย
เที่ยวฟอ
พี่ไม่กินเหรอ
แล้วพี่งุนไปไหนอ่ะ
ใครที่สนใจนะฮะเรียนเชิญนะครับ
เอ้าร้านนี้ไม่ขายวันนี้ ขายอยู่นี่ไงข้าวคลุกกะปิ
วันนี้เจาะไม่ทันเลยนะฮะสำหรับใครอยากจะเจาะหูนะครับ
เนื้อสด
บางทีบางท่านต้องยืนคอยนานหน่อยนะต้องขออภัยนะฮะ
เอาไงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ซื้ออย่ามามั่ว อัดมันเนี่ยมาอัดเลยกุ้งสดกุ้งสดโอ้ย ไม่ต้อง น่ากินอ่ะ
นี้ดูแล
นี่ของทะเล
นะครับ
ของเยอะมาก
หอมอะไรอ่ะอ๋อหอมไก่ทอด
ผักสวยมาก
แม่ ไก่ทอดแม่ ทอด
ไก่ทอดนะคะ
เอาให้คิวไหม คิวมันชอบกินอ่ะ
กินตูดไก่นี่เหรอ
คิวมันชอบกินเอาให้มาหนึ่ง เอาไม้หนึ่งครับ ครับ เลือกหน่อย
ไก่ให้คิว
ไป
เดินต่อ โอ้ยนี่น่ากินอ่ะ
อะไรซูชิเหรอ
ซูชิซูชิ
10 บาทเลยค่ะ10 บาททุกชิ้นเลยจ้า10
กินไหม
ชิ้นฟรีหนึ่งค่ะ
กินไหม อ่ะเดินก่อน เดินก่อนก็ได้ ค่ะ อันนี้ปลาแห้งนะคะ ปลา เฮ้ยพ่ออยากกินฝรั่งอ่ะ ขากลับค่อยซื้อฝรั่งให้กินเลย มะม่วง น่ากินมากเลยไอ หายไอก่อน
เลี่ยนเลี่ยน ไก่แซลมอน
แซลมอน อ๋อ นี่ปลาร้า มีหนอนด้วย
มีด้วยเหรอ
<laughs> มีสิ <laughs> มีสิ
ที่อื่นไปไหนอ่ะ อ๋อพยายสองสาม
<laughs>
อ้าวโอ้ยตากล้องมาก็ไม่บอก
ตากล้องมา <laughs> โอเค
ตากล้องสวยกว่าตัวจริงอีก
โอเคค่ะ มีไก่แมรี่ เดี๋ยวนี้ใช่ไหม ปลา
ปลา ซ้ายที่
ไปนี้เหรอ
เอาขวาก่อนก็ได้ขวากลับมาก่อนขากลับ
ไปทางนี้
บอกผิด
<laughs> บอกผิดบอกผิด
ผิดบอกใหม่ก็ได้
ค่ะ
ปลาปิ้ง ปลาย่างปลาเผา
ตลาดนัดวันศุกร์ก็จะใหญ่ๆมากเดินอาจจะไม่ครบ
จะเป็นแบบนี้
เดินเร็วนะ เดินเร็วคนอ้วนพาเที่ยวหน่อย นี่ โอ้ย นี่ร้านกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บ1 บาท อร่อย อร่อย ไปไป เราเดินเร็วๆนะคะ
เชิญท่านเลือกทานอาหารรสแซ่บ
ซ้าย
เรา
ซ้ายแล้วมาขวา
จะไปกินผัดหมี่ใช่ไหม <laughs> หอย
อาหาร
กินหอยเหรอ
หอยเหรอ
กิน
หอยอันนี้มันจะแกะง่ายอยู่นะ
เอ โลเท่าไหร่ครับ
ลูกเล็กอะ
เอาสัก
เราจอดซื้อหอยแครงนะคะ80 บาท ตลาดใหญ่เวอร์ นี่ มีไอ้นี่ด้วยอะไรหมี่ อร่อย ผัดหมี่ ฮะ ผัดหมี่ ผัดหมี่ผัดวุ้นเส้นไง
ขมมาก เผ็ดมาก เปรี้ยวมาก กรุณาบอกด้วย และขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่มาอุดหนุน
ไปทางไหน
อาหารรสแซ่บ รสจัด จากรถลากธนโชคทรัพย์คันนี้
ไปแล้วเหรอ
ทุกๆครั้ง
ได้ตังค์แล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
เชิญครับเชิญ เชิญท่านเลือกทานอาหารรสแซ่บ
เป็นไฟเหรอชีส
รสจัด
เป็นฟราย
จากรถลากธนโชคทรัพย์คันนี้
มีอาหารใต้มั้งอาหารปักใต้
ที่ท่านเคยกิน เคยทาน
<laughs> ร้านนี้ขายดี
ทุกๆครั้งเราก็มีอาหารอีสาน
ลาบเลือดไม่กินลาบเลือดเหรอวันนี้
อาหารเหนือ มาบริการให้ท่าน
นี่
ไม่
ถึงที่
ลาบเลือดร้านประจำนะคะ
อยาก
สำหรับท่านที่ต้องการจะทานอาหารอีสาน
ไปเอา
เราก็มี
คนอ้วน
ลาบหมู
เราจะไปอีกซอยหนึ่งแล้วนะคะ
ลาบเนื้อ ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบก้อย ซอย
พี่หนุ่มก็อยู่นี่เลย
อันนี้จะมีเสียงดนตรี
พ่อขี้เกียจรอดิ
ตับหวาน ตับหวาน ก้อยเนื้อ
อันนี้สงสัยจะได้ให้ปิดเพลง โอ๊ย
ก้อย ก้อยเนื้อ รสแซ่บๆต้มเนื้อ ต้ม
อยากกินหมดแล้ว ปลาแซลมอน
เอาไปซื้อเองเลย
เนื้อย่าง
ซื้ออะไรเซเว่น แกงอยากกินแกงอันเนี้ย วันนั้นกินข้าวร้อนท้องเลยอ่ะ อายเขาเหมือนกันนะกินหมูไหมเนี่ย หมูปิ้งเนี่ย กินไหม นี่เรามาถึงนี้แล้วนะคะไงเนาะ ไป ไข่เป็ดลวกนะ แม่ยังไม่ได้กับข้าวเลยมัวแต่ถ่ายอยู่นี่แหละ นี่ไงยำขนมจีน พ่อทำให้ได้ ยำพี่หุ่นซื้อแล้วแน่เลย นี่เดินเดินไปเรื่อยๆ เอาหลบเขาหน่อย เข้าแถว <laughs> ต่อแถว อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้า เราไม่เข้าไปเดี๋ยวเราจะเสียตังค์
เข้าไปไหน
<laughs> โซนเสื้อผ้า <laughs> เราจะมาซื้อกับข้าวนะ
ก็ดูซื้อไก่ไอ้ซื้ออันนี้ยังอ่ะ มาม่า
ยัง มีปลาเผา
ปลาอะไร
ปลาแผ่น อันนี้ปลาเผา
ปลาอย่าง
20จ้ะอันนี้ไม่ใส่ เครื่องไม่บนไม่ใส่หอมเจียว
โอ้
ใส่ครบเครื่องก็20เหมือนกันเจ๊
<laughs> กินไม่เป็น ไม่เคยกินแม่กินไม่เป็น
ใส่ครบเนาะ
อันนี้จะเป็นตลาดสดอยู่ข้างใน ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ปลาสดนะคะ ลูกชิ้น แกงเห็ด นี่มีแกงเห็ดด้วยปลาดุกฟู อยากกินมาม่าเซเว่นก็แล้วเมื่อกี้บอกให้ไปซื้อทำไมไม่ไป กินอันนี้ไหม เนี่ย ซูชิแม่อยากกินนะเนี่ยอันนี้น่ากิน
เก้า
เอาไหม เอา เอาไหมเนี่ย ฮะ
วาซาบิไหม
แล้วแต่เธอ มีต้นหอมด้วยนะ
จริงแล้วพ่อไปรอที่รถนะ
ไปแม่ก็ไปละ
ไม่ซื้อ
ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องเอา ไปไหน อยากเหรออยากซื้อเหรอ ที่มันไปเซเว่นแล้วนะ ร้านขายของ น้ำหอม เออ
เอา68ใบหนึ่งค่ะ
อืม
57มีไหม
นี่เคยไปซื้ออันนี้เอา อะไร
ถั่วเผือกรวมกัน20ครับ
ถั่วเผือก
นี่เผือก
อันนี้เขาเรียกอะไรวะกะหรี่ปั๊บเล็กชิ้นละ1 บาท เนาะขายดิบขายดี ตอนนี้เราเดินกลับแล้วนะคะ
ดูปลา
ได้ไหม
นี่
100 บาทปลาคอ
ปลาคอค่ะปลาคอโบเมนปลาชะโด
<laughs>
อันนั้นหอยเชอรี่จ้ะแกะตาออกยังให้สะอาดเหลือแค่30
โอ้ 1 บาท
บาท2 ขีด
จานละ50 บาท
ปลาคอปลาดุกเนื้อค่ะ
หมดละ
จะผัก
5 บาทค่ะ
พอเราใส่
ด้วย
วันนี้ยังงดข้าวเย็นอ่ะ
ขนมจีบซาลาเปา
คือซาลาเปา
จะทำกิน
มากเลย
ทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่ อาหารน่ากิน
ครับ
สงสัยจะได้กินขนมจีน ไปไหนแล้วล่ะ
ยืดขา
ตัวนี้ช้ามาตาเขียว
ร้อนมาก น้ำเปล่าอ่ะ แผงลอตเตอรี่ ไปซอยนี้ใช่ไหมเอา ว่าเราไม่ได้กินปลาสลิดนานแล้วนะ
น้ำไหมจ๊ะ
ของหวาน
เนื้อเป็นลาบดิ
พริกแกงพริกแกง
เนื้อเป็นลาบ
ที่จะลาบ ข้าวอ่ะข้าวเหนียว
คั่วแป๊บเดียว
เหลือหน่อยนึง ไม่มีหรอก เฮ้ย อันนี้ของชอบ
ถุง ที่เข้าเลือก
เอาไหน
มีที่เข้าเนาะ
ใช่เอาหนึ่ง
อันนี้ของโปรด
หนึ่งสอง อันนู่นสามเอาสี่อย่างแล้วกัน
มัน
อันนี้จะได้เย็นเย็น
จ้า
อันนี้
หนึ่งสอง
สาม
สี่เฉาก๊วยเนาะ
ครับ
เป็นน้ำอะไรคะ
นมเนาะ
นมสดอยู่แล้ว
นมสด
โอเคได้
ครับ เอาสองถุงไหม
จ้า
สองถุงไปเลยครับ
จ้าได้จ้ะ
เผื่อลูกชายมันอยาก
ปกติละเราเดินต่ออันนี้อาหารสดกุ้งตัวใหญ่
โอ้ 300
กุ้ง
เอาหมึกไปย่างดีไหม
เนี่ย เออ
เอาไหม หมึกไปย่าง หมึกสดเปล่า
อยากกินหมึกอันนี้น่ะกระดองอ่ะ ที่เขาเอาไปยำอ่ะ มาม่าของโปรด
ช้อนด้วยเนาะ
นี่มาม่าผัด
ครับ อร่อย
หอยหอยหอย เราจะไปซื้อกุ้งสดไปยำกัน
ภาพมันลงนะฮะหรือว่า
เนี่ย
ตัวหนังสือมันไม่ชัดนะครับ มองแล้วภาพมันซ้อนๆนะฮะ
เออ
แวะมาได้เลยนะครับ
ปลาหมึก
ตำ
กินปลาหมึกด้วยปะ นี่
เอาดิ
อันนี้ถาดเท่าไหร่ล่ะคะ
เยอะเกิน เอาน้อยๆก็พอแล้ว เนี่ยนี่ก็กินไม่หมดนะแม่
เราต้องเอาตัวใหญ่
แล้วมีลูกหลานนะฮะ ก็มาหาซื้อแว่นกรองแสงได้ที่นี่นะครับ
นี่เรากำลังเดินกลับแล้ว
มีแว่นถนอมดวงตาเนาะ
กินสับปะรดปะ
หรือว่ามีแว่น กินแต่ขนมไม่กินข้าวนะครับ
อยากกินสับปะรด <laughs> ค่อยได้กินเลย นี่เรากำลังจะไปซื้อผักยำกุ้ง
ซื้องานแท้ครับ
นี่ มาซอยนี้ได้ปะ โอ้โหอยากได้กางเกง
จ้าเบื่อไก่
มันสวยมากเลยนะพี่ <laughs>
เต็มตู้เต็มห้อง
เสื้อผ้า อันนี้เสื้อผ้ามือสองนะคะ นี่เสื้อผ้ามือสองตัวละ40 บาท นี่กางเกงยีน
ไปยำหรือตำ
นี่ไงกางเกงตัวละ100
ถ้าแม่จะไปยำหรือตำเนี่ย คั่ว
พี่อยากกินอะไรล่ะ ก็ยำแต่กุ้งนี่แหละ ซื้อขนมจีนไปด้วย วันนี้ว่าจะไม่กินข้าวเย็นแล้ว <laughs>
ได้อะไรไปกิน
เอาอะไรแม่ต้นหอมบางทีเหรอ
เอาไอ้เนี่ย เออ
อะไรดีคะ
ผักชีเราไม่ค่อยได้กินว่ะ
ผักชีไม่มีหมดนี่ต้น
ฉันก็ต้นหอมเปล่า
เนี่ย
หอมเดี่ยวๆก็มีจ้ะ
ว่าไม่ ค่อยได้กิน
<laughs> อะไร
20 บาทครับผม
เอาแตงด้วย <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ กลับแล้วกลับแล้ว ต้องยื่นมือยาวๆรู้สึกอายอ่ะ
ก็ประมาณนั้นแหละเดินตลาดนัดถ่ายวอล์ก
ครั้งแรกที่มาถ่ายในตลาดนัดรู้สึกอาย
ใกล้บ้านด้วย ตลาดนัดใกล้บ้าน
โอเคนะคะเรากำลังจะเดินกลับ แต่ว่าอยากได้กางเกงยีนมากเลยอ่ะ มันสวยมาก สับปะรดก็อยากกิน
ในตู้ก็ยังมีข้างๆอ่ะซื้อมา
ทิ้งไปแล้วมันเน่า
ทิ้งก็แล้วไปอย่าไปซื้อเลยงั้นนะ
เดินกลับแล้วนะคะ โอเควันนี้เราพามาเดินตลาดนัดวันศุกร์ ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์นะคะ
ใกล้บ้านตลาดใกล้บ้านที่สุด
จังหวัดระยอง
เนี่ยลูกชายมาแล้ว
กันนี่ โลตัสที่เรามากันบ่อยๆมายัง อาชีพมาก่อนแล้ว
ซื้อมาม่าอะไร
เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถนะคะ
ต้มเอาเหรอ
เราจะมากินชาไข่มุก
แล้วพี่หุ่นมายัง
คน ขอกินชาไข่มุกก่อน <laughs> ให้ไหมคะทำหน้างั้นนะ <laughs> เอานี่แหละค่ะเหมือนเดิมไม่ต้องใส่ไข่มุก
ไม่มีมุก
ไม่เอามุกออกกล้องได้ไหม
เอาจ้า ออกได้
ได้เนาะ
ออกได้แต่จะอืดๆนิดนึง
นี่ <laughs> นี่เป็นร้านชาไข่มุกประจำของเราอร่อยที่สุดในชุมแสงแล้ว
จะไม่สวย เป็นคนถ่าย
<laughs> กินไหมลูก
กินได้เหรอ
ไม่ได้ไอ มันติดตรงที่ไอนี่แหละที่ไม่ได้มาซื้อ
ใครอายผมอาย
เนี่ยแหละคนนี้แหละไอ โอเคได้แล้ว
แอะผมกินไม่ได้
<laughs> อ่ะถือให้แม่หน่อยถ่ายให้แม่ด้วย นี่แหละตากล้อง <laughs> ถ่ายแถวแถวบ้านเรานี่แหละเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวก็ 19จ้ะเดี๋ยวก็มีคนเยอะ
ให้ติ๊บเลย 20 <laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะร้านนี้หน้าโลตัสโอเคไป
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไงรถมารับ <laughs> โอ้ย โอเค ถึงรถแล้วนะคะ ร้อนมาก
ร้อนมาก
<laughs> ก็มันจริง ร้อนดูงูใส่ผ้าปิดจมูกเหงื่อแตกร้อนมาก ฝากชาวตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะที่มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เพลินด้วยนะคะ โอเค เพิ่งเริ่มต้นทำ ก็นี่กลับแล้วโหท้องฟ้าสวยมากเลย นี่คือ
กลับไปนั่งแกะ
ชุมแสงบ้านเรานะคะก็จะเป็นตึกไม้แล้วก็มีตึกปูนด้วยนะคะ ก็จะเริ่มเป็น ตึกปูนกันหมดแล้วไม้ไม่ค่อยมีแล้ว นี่แยกชุมแสงแยกใหญ่ โอเคนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ